บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาเล่นเกมกับคุณลูกอีกครั้งนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่าหนีโรงเรียนมหากาพย์กันนะครับผม
เกม โรงเรียน
เย่
เย่
ลูกเข้าหรือยังลูก
เข้าแล้วแล้วหนูก็ถ่าย
โอเค ปกติครับ
ปกติ
แน่
นี่
สวัสดีนี่คือโรงเรียนของเรานะครับ
ว้าวพ่อถ้าไปอันนี้คือโต๊ะเด็กเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็มาเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
กับคุณครู ทำไมใช่เป็นเด็กโรงเรียนหลังห้องลูก อันนี้เราต้องสำรวจก่อนว่าในนี้มีอะไรมั่ง
พ่อเด็กนักเรียนนิสัยไม่ดีเอา เอาพิซซ่ามากินในห้องเรียน
ฉันจะไม่ขอพิซซ่าฟรีจากพิซซ่าบอทอีก อ๋อ เป็นดงบอทกัน
อ๋อ
งั้นเราเริ่มกันเลย
ไปกันเถอะ
สวัสดีคุณครู ตอนนี้ยังตั้งใจเรียนอยู่ แต่ฉันกำลังจะหนีโรงเรียน เย้ ฮ่าฮ่าไป อ้าว ทางนี้เหรอลูก ไปทางไหนอะ ไปไม่ได้ ประตูเปล่า เฮ้ย นี่ไงเงินอะไร อ้าว เก็บเงินได้เว้ย
คือแล้วหนูต้องไปทางไหนอ่ะ
อ้าว เขาให้ไปทางไหนอะลูก
อ๋อ
เราต้องกดเปิดอะไรหรือเปล่า
ไม่รู
เราต้องลองหากันก่อนเนาะ
้
อ้าว พ่อไต่ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
อ๋อพ่อ
อ๋อพอรู้แล้ว พอรู้แล้ว พอรู้แล้ว
อ๋อรู้ละไป
ไป ไต่ขึ้นมานี่เลย
นี่ไง แล้วก็แต่ตรงนี้
ไป เก็บเงินอีก เอ้า เก็บเงินได้เว้ยวันนี้ อ้าย คุณตำรวจ เอ้ย ไม่ใช่ตำรวจ คุณครู คุณครูรู้ตัวแล้ว
คุณครู
อืม เฮ้ย เร็ว อ้าย โดนจับเลยอ่ะ
ว้า
อ้า
วหมดเลยอ่ะ
โอ้ย เจ็บตัวหมดเลยเหรอลูก ไป เราไปกันต่อเถอะ
พ่อดูแผลที่ขาหนูสิ
<laughs> มันไม่ใช่แผล มันกางเกง
<laughs>
พิซซ่าเหรอเนี่ย เอ้า ไปทางไหนนะ ไปทางนู้นเหรอ
ใช่
ไป โอ้ย ต้องระวังนะเนี่ย
นี่โรงเรียนหรืออะไรเนี่ย
โอ้ย ทำไมลึกจังเลยด้านบนน่ะ โอ้ย น่ากลัวนะเนี่ย อึ๊บ
ว้าว
อึ๊บ อึ๊บ
ฮึบโอเค
อึ๊บ อึ๊บ โอ้
ไป
ไป
เฮ้ยข้างล่างน่ากลัวมาก
อืม
นี่มันพิซซ่านี่
เอ้า ทำไมอ่ะ
อะ ต้องไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อ้าวไปทางไหนลูก
ทางนี้ แล้วก็กระโดดไปเลย
เหรอ
ไม่แล้ว แล้วก็เดินไปเลย โอเค
โอ้ไป
ไป หืคืออะไรเนี่ย
ทำไมฉันได้เก็บตังค์ด้วยเนี่ย ดีจังเลย เงินทำมีคนทำตกด้วย
เออ
แล้วเอาเงินนี้สามารถไปซื้ออะไรได้นะ
ไปซื้อ ซื้ออะไรกินได้
เหรอ
หน้าโรงเรียน
นี่พิซซ่าวางไว้ทำไมเนี่ย ไป
พ่อดูบันบันไดชำรุดมากเลยอ่ะ
โอ้ โห สูงมากเลยลูก ไป โอ้ย ระวังตก อ้า โอ้ย ระวังนะตรงนั้นมันมีมันมีท่อท่อที่พังอยู่ลูกท่อที่พังอยู่
ว้าย
เขาไม่บอกเราไม่เป็นไรลูกเข้าใจเย็น เริ่มเกมใหม่อีกครั้ง
ชึบชึบ
อ่า
ใครเป็นคนทำท่อพังเนี่ย
เพราะว่าตรงนี้ต้องมีท่อพังแน่ๆเลยเนี่ย โอ้ยไม่มีเว้ย อ่ะ
เอ้ย ฮะ
อ่า
เราจะไปยังไงอะ
ไปลูกพ่อเปิดประตูให้
อุ๊ย
ทำตามเปลือกกล้วยอะไรทำตามเปลือกกล้วย
อะไรอะ
เดินตามเปลือกกล้วยลูกไป
และนี่คือใครอะ
ไม่รู้เดินตามเปลือกกล้วยเฮ้ยระวังสัตว์ประหลาดระวังสัตว์ประหลาดนะให้เดินตามเปลือกกล้วยไป
ว้า ย
โดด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 ตามมาได้ไหม
ว้า
ว้ายโดดเร็ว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  ว้าย
ย อะไรอ่ะ
ไปทางไหนลูกไปทางไหน
เราต้องไปทางนี้แล้วแหละ
ไปไปไป
ฮะ
มาเร็ว
ใช่หรอคะว้าย
ว้า ไป
ทางไหนเนี่ยว้าย
อ้าว
เฮ้ย
เรากลับมาในโรงเรียนอีกครั้งแล้ว
ดีนะคุณครูยังไม่มา
ไประวังระวังระวัง
เอ่อคุณครูไปแล้วอ่ะ
ไป ระวังระวัง
ลึก
โอ้โอ้ย กัดหูได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยพ่อ
หืม
เฮ้ยเร็วๆพ่อครูจะออกมาแล้ว
โอ้ย สงสัยพ่อต้องตั้งใจกว่านี้นะเนี่ย อ่า
เฮ้ย ฮะ
เอ้าทำไมโดนหนีวะ
อืม
หืม
อืม เฮ้ย
สวัสดีเธอซื้อน้ำเหรอ เอ้า
คุณพ่อไม่พอ
นี่พ่อกินน้ำละ
เอ้า ทำไมพ่อได้เหรอ
พ่อซื้อน้ำ ว่าเสียดายเงินซื้อน้ำจังเลย เออ เออ
พ่อมาเร็วเอ้า
พ่อเดินไปตั้งไกลแล้วลูก
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
ด้านบนแล้วมาเลย
เอ้า ทำไมพ่อไปไกลจัง
เลยเดินตามมาเร็วๆลูก อุ๊บ
ค่ะคุณที่ทำไมของพ่อมันเก่าทำไมของหนูมันใหม่
อืมเดินดีๆระวังระวัง
หูเก้าอี้ทำไมไม่เก็บอ่ะเอ้า
อีอาเอา โดดซะเลย โดดโอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วทำไงอ่ะ โอ้ต้องไปทางโน้นก่อนไปปิดสวิตช์ก่อนลูก ไป
เอ้า โดนนิดโดนหน่อยก็ไม่ได้
เอาอย่าคิดมากอย่าคิดมากใจเย็นๆลูกใจเย็น ปิดสวิตช์ละ
ว้าย ปิดยังไงนะ
อ่ะ
ชิปชิป
พ่อปิดหรือยังเนี่ย
พ่อปิดแล้ว
พ่อปิดแล้วใช่ไหม อ่าไป
ฮะ
อ้าวแล้วพ่อจะไปไหนอะ
ก็ ก็
โดดเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ อึ๊บอ่ะ
โอเค
โอ้ไป
หืม
โรงยิมตอนนี้เราอยู่ในโรงยิมกัน เก็บตังค์ นี้เราอยู่ในโรงยิมกัน
วิตัง
ปลดล็อกอะไรเนี่ย
มีเก้าสิบบาท
เล่นกับครูไม่เอาเสียตังค์เราเล่นฟรี เย่ไป
หืม
อันนี้อะไรเนี่ย โรงงานของโอ้ยเร็วเร็วเร็ว
ว้าย ครูอย่าทำหนู
เราเราไปไหนเนี่ย
ครูอย่าทำหนูเลยนั่นไงนั่นไง
ไปทางไหนลูก
ครู ช่วยด้วย
หืม หนูเห็นทางออกยัง
เจอแล้วพ่อเดินตรงไป เดินไปเรื่อยๆอ่ะแล้วพ่อก็จะเจอทางนู้นทางนู้นทางนู้น ไม่ใช่ ทางอีกทางนึง
เอาสวยละนี่ไง
เอา
เฮ้ย ฉันก็หาไปมั่วๆก็เจอเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าย หนูลงไปแล้ว
มา ไปแล้ว อืม
ทำไมพ่อยังลอยอยู่ข้างบนอยู่เลย
ให้คนละเกมเห็นไหม มาพร้อมกันแล้วไป โอ้
ไว้ไอ
ระวังนะลูกลาวาเนี่ย
อันนี้คือเกมอะไรเนี่ย
ร้อนมากเลย เราร้อนมากเลยนะเนี่ย ไป ไปไกลหรือยังเนี่ย
ไป ไปไกลแล้วค่ะ
เหรอ พ่อต้องไปทางไหนเนี่ย เออ
กระโดดไปเรื่อยๆเลย
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ๋อเก็บตังค์ได้ละ ส่งไปแล้วลูกหลบมาเร็ว อึ๊บ
หนูเจ็บ
อึ๊บ
จังเลย
เป็นไรลูก
ตอนตกลาวาแสบมาก
เอาให้ระวังระวัง
ว้าย อืม
อืม อืม หนูโดดก่อนไป มันบังพ่อนั่น อืม มันเป็นแผนของพ่อเอง <laughs>
ไปทำไข่
ไปไปกันต่อแล้ว
ทำไข่
ไป
ดูนี่
ไปทางไหนลูกไปทางต่อเลยเหรอ โอ้ระวังนะระวังตกนะ อุ้ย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 
รอด้วย
ได้เดี๋ยวพ่อรอค่ะมาเลย มาเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ
ไปแล้วไปทางไหนต่ออ่ะ
ว้าย
หนูทำไมหนูโดดลงเลยอ่ะโดดได้เหรอ
ใช่
โอ้ย
เต็งระวังแว่น
ใช่
ไปทางไหนต่อลูก
ทางนี้พ่อกระโดดตรงหินมาแล้วพ่อก็ข้ามมา
โอ้เอา
นี่ที่พ่อกระโดด
พื้นมันได้เหยียบ ดิผิวพื้นมันเหยียบได้หมดลูก <laughs> เรากระโดดกันทำไมอ่ะ พ่อก็นึกว่าอันนั้นโดดไม่ได้ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ไปเราไปกันต่อเถอะ อันนี้ไฟอะไรเนี่ย
เดินไปเลยพ่อ
ไปลูกไปเร็วขึ้นมาขึ้นมา
โอเค
ขึ้นมาเลย
พ่อรู้ไหม
อ๋อตก
ไปพ่อ
<laughs> จ้าลูก
ไปกันเถอะ
ไปเร็ว ชิบ
อันต่อไปเดี๋ยวหนูบอกเองว่ามันคืออะไร
ไปเดินอ๋อโอ้ย โอ้ยตกไป ไปกันต่อเถอะ
พ่อตามหนูมานะ
ไปทางไหนลูก
ไปตรงนี้พ่อตามหนูมา
ซ้ายหรือขวา อ่ะ
มาเร็ว
มาเร็วเหรอซ้ายเหรอ
ทางนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ทางนี้ไหมโอเค
ตามมา ขุดแล้วก็มานี้
โอเค
นี้นี้นี้
โดนไปเลยนะ
ชิบ ชิบชิบ
ว้าว
ไปแล้ว
โอ้ย ทวิว
โอ้ย
อ่า ไม่ได้ทำอะไรอ่ะวิ่งแข่งเหรอ ไปเลย
ว้ายตูตกอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใจเย็นๆ
คืออือคืออือ
อ๋อตกเหมือนกัน
เสียใจนะนี่
โอ้ยมันต้องวิ่งแข่งกับ พี่ปีศาจนี่นะ
โอ้ ย โอ้
คุณครูแข่งกับคุณครูอ่ะ
ยโอ้ย
สาม
ทำไมคุณครูเป็นคนอย่างนี้อ่ะครูโกงแน่ๆว้ายครูอย่ามาบังหนูสิ
สอง หนึ่ง ไปเลย
เย้หนูชนะแล้ว
จริงเหรอ เดี๋ยวนะ พ่อขอหนึ่งรอบ ไปเลย
ชึบชึบ ยาย
เย้ผ่านแล้วผ่านลูกผ่านแล้วลูก ไปไหนอ่ะ อืม โอ้นี่ไงเก็บเงินได้ ไปเร็วคนเก่ง
พ่อผ่านหรือยังอ่ะ
ผ่านแล้วค่ะ
เย้ ไปด้วยไปด้วย
เร็ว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  อ้าว
โอ้
ว้าว
ย
โอ้ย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 ตาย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 
ตาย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 
ตาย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  โอ้ย
ตาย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 
ลงเลย หัวเสียบดิน หัวเสียบดิน เดี๋ยวพ่อจะหัวเสียบดินรอนะ
ว้า
หัวเสียบดินรอเลยฉัน
ว้า
ระวังระวังระวัง
ว้าย
อ่ามาแล้วแต่ว่าหัวเสียบดิน ตองเอาโม
หนูขาเสียบดิน
นะโอเคลุกได้อ่ะเก็บเงินไป หนึ่งร้อยแล้วไป
ไหนนั่น
เรา อืมโอ้ยระวังระวังตกโอ้ตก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 อ่ะ อ้าว ไม่ตายเว้ยเขาเขาให้โอกาสเรา เอาลมพัดนี่หว่า ลูกระวังนะลมพัดพ่อเพิ่งรู้ ถึงว่าทำไมถึงตกอ่ะต้องระวังอย่างเดียวเลย อันนี้เห็นไหม เลื่อนเองเพราะลมพัด
อันสุดท้ายคือยากสุด
อันนี้เรา เราต้องไปไหนอ่ะเราต้องลงไปทำไมอ่ะลูก เพื่อเดินแอบไปได้ไหมเนี่ย อ้าวมาถึงเก้าอี้ดนตรีได้ยังไงเนี่ย
หนู ขึ้นแล้ว ถ้าไฟเขียวต้องไป
จ้าลูก
ไฟเขียวต้องขึ้นไป หนูจะหยุดอยู่ตรงนี้
นี่เก้าอี้ดนตรีฮ่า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 
เฮ้ย หนูไม่แพ้หรอก
ใช่ไม่แพ้หรอกสบายมาก นี่เก้าอี้ดนตรี <laughs> ถ้าไฟสีเขียวเราก็ไปนั่งใช่ไหม
ว้ายหนูชนะ
ไป
ว้ายพ่อหนูชนะแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
ไปละ ไปแล้วไปแล้ว
เยอะชนะครับฉันชนะครับ โอเค
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะเราประตูเปิดแล้วไป
ทางออก
ไปลูกไป
วิ่งแล้ว
อะไรนี่บันไดนี้ อ่ะเปิดแล้วลูก มันไปที่ไหนอ่ะ
อ๋อขึ้นไป
เหรอ นี่เหรอโอเคอ่ะ อ่ะกึบกระโดด
พ่อเป็นคน ที่ชู
ระวังนะลูกสูงมากเลย อึ๊บ อย่าลืมเก็บเงินบ้างนะ
โอเค
อ๋อตกบอกเขาเหนือระวังทันตายเลย <laughs> นี่ไง
ว้ายตกเหมือนกันอ่ะ
นี่นู อย่าลืมเก็บเงิน ไปเราเดินได้เราเดินได้ไป โอ้โห อึ๊บอ่า อึ๊บไปใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
ชึบ
อ่าอึ๊บ
ชึบ
หนูระวังนะคะ
ค่ะ ชึบ
อืม
โอเค
เก็บเงินเก็บเงินตามทางด้วยนะลูกเผื่อจะต้องได้ซื้ออะไร
โอเค หนูมีสองร้อยยี่สิบห้า
นี่ไง เราต้องซื้อปืนลูก นี่เรามีปืนสู้กับ สัตว์ร้ายหัวหน้าแล้ว
แต่หนูทำไมไม่มีอ่ะ
มันก็ซื้อสิลูก นี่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 
เฮ้ยบอพิซซ่า ไว้ความพิซซ่าไม่ โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมคุณครู ถึงไม่สู้กลับนะ
เราค่อยๆยิงไปเรื่อยๆค่อยๆยิงไปเรื่อยๆ อืม
ชิ
วิธีที่ดีที่สุดคือวิ่งเป็นวงกลมแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆถึงว่าเนาะเขาให้เก็บเงินมา
เฮ้ย
โอเค
ทำไมเลือดมันขึ้นน่ะ
อืม ค่อยๆยิงลูกใจเย็นๆค่อยๆยิงไปลูก
โอ๊ย
อ้าสำเร็จ เป็นไงล่ะ ฮ่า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 
เฮ้ยใกล้ตาย
กระต่ายแล้วสู้ๆลูกสู้ๆเลย เดี๋ยวพ่อรอนะคะ
ใกล้ละใกล้ละ
เย้สำเร็จแล้ว
เย้
หนูเห็นทางออกหรือยังเนี่ย
เห็นแล้ว
ทางออกอยู่ไหน อยู่ไหนคะ
เอาพ่อมันมีเป็ดทำไมพ่อไม่ยิงอ่ะ
เอ้าพ่อซื้อปืนเอาไงลูก อ่าไป รอทางไหนเนี่ยรอทางนี้ใช่ไหม ไปเร็วๆเร็วๆนี่ไงทางออกของเรานี่เนี่ย
ไม่ใช่
มันจะมีปุ่มเรียกรถไฟด้วยลูก
พ่อหนูขอไปด้วย
มาเร็วกด
ชิบ เฮ้ยไปไปไป
อ่ารถบัสนี่นะอ่าเก็บปืนก่อน
ไปพ่อ
ไปขึ้นรถเร็วเดี๋ยวพ่อเป็นคนขับนะ ไป
ทำไมหนูนั่งไม่ได้อะ
นั่งได้เลย อ้าวทำไมไม่วิ่งอ่ะ
<laughs>
ไปสิ อ้าวรถอยู่ข้างหน้าอีกคัน ไปรถข้างหน้าก่อน อ๋อนี่ไงเราขับเองลูก เอา ฉันต้องขับรถเองเหรอเนี่ย เดี๋ยวฉันขับก่อนนะ
ช่วยอย่าเพิ่งไปสิ
ฮะ เธอจะขับเหรอให้ฉันขับดีกว่าไหม
โอเค
อืมออกมาสิ ออกมา ฉันเออออกมาสิ โดดออกมาสิฉันจะเป็นคนขับไง อืม อืม ไป พ่อเดินทางแล้วนะ
โอเค ว้า
อ่าฉัน ค่อยๆขี่รถไปอย่างเชื่องช้า
ว้าเราชนะแล้ว
ใช่แล้วโอ้โห อ้าวโอเคจอดนะครับลงจากรถแล้วอ่าเราต้องโดดอีกนิดหน่อย
เฮ้ยมาเล่นปาร์ตี้กันไหม
นะ ฉันจะไปเอาชัยชนะดีกว่า ฉันไปถ่ายรูปกับตัวเองข้างบน
ไปด้วยสิ
มาเลยมาเลยมาเลย อ้าย
เย้ หนูกระโดดสูงด้วย
เหรอเดี๋ยวรอสักครู่นะ
พ่อดูนี่ พ่อหนูติดบนต้นไม้แล้วอ่ะ
เย้ขอบคุณนะครับโอเค
ถ่ายรูปด้วย
ไปลูกกันเนาะ มาลูก ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเล่นเกมต่อไปกันนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย